ง่ายสำคาโอ้ใยลูกปีนี่เลยนี่ลูกปีนี้นุ๊กหางนี้ดูนี่นะฮะตัวแมนฮ่าตัวอ้าทุกคนเลยตอนนี้นะทีมงานเฮาได้หมูอป่าเลยนะพอนายไอ้เพิ่นมาบอกว่าโอ้หมาดอีเดีวสั่งแต่ว่าตัวน้อยก็มือเศ้าเลยนะมีแต่ชู่เฮานี่เฮ็ดแผนเก่าหาไม้หาฟืนมาปุ๊บแล้วก็ ไปคั่วอยู่หลังถ้ำพุ่นเลยจังเอามาไว้นี่นะวันนี้สองแต้มแล้วสองตัวแล้ววันนี้เนะทุกคนอันนี้มันซีนที่ตะเภาย่างไว้มือเสาร์นี่เห็นบ่นี่เพียบเลยดินี่เนี่ยอันนี้นี่นี่เอาปกไว้นี่อันนี้มันกระดูกข้างมันนี่เพียบเลยนี่ตัวน้อยตัวใหญ่นี่เบิ้งเอาเบิ้งเอาตีมันนี่พ่อนี่ตีมันนี่นี่ตีมันนี่นี่นี่ไปมาเนี้ยตะเภาไประหาร พื้นท่าซุ่มในผ้านเพิ่อนอบดันนี้เค้กไมได้นพเไปมานี่ยนี่อาเอาเอาอย่างนี้ฮนจ้านะอยงนี้ะบดิมอเหมอเหเตะกระโฟกระซ่กระับกระชบเด้อกระชอบได้กระอบเดุ้ยลงไม้ได้ถุยทีเอาไปถุยเดยนะมถยเบาๆน่ะ่ากดิกระสอบคือมือสอนี่นะเด็กเด็กุยไม่ได้อืม มันให่พูนเนาะใช่มันชิพดือนพูนก่อนไใส่เครื่องของเรียบร้อยแล้วพอบ้านเรียบร้อยแล้วโอ้แสดงว่าวันนี้ตัวที่สองมันบอนี่นำนับประมาณจักโลตอบแน่ตอบแน่ตัวนี้บอชิบโลออกวนลูกมันลูมัวาวโอเคโอเคทํำแผนเก้าห้าสิ ดังไฟท่าหาฟืนท่าโอเคโอเคขอบเจอขอบเจอมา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 โอ่มันหน่อยหน่อยนึงนะมันเขใหญ่ดอกจำว่ามันจำข้าโี่แยนะโอเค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 เอาไปดังไฟท่าตัวที่สองมาดิอ๋อฟืนเก่านี่แหละนี่ใค้แน่ส่วนหนึ่งไปดี โอ้ไม่กระดุกดีเดียวเดี๋ยวเอาไป่วยไปเนี่ยสีเดดังดังลุกเนาะเออคดก็มีแล้วเออไมนี้ปะเตอกแมนนี่บ้าไม่ได้เชียยังนะขาท้าขาท้าขาท้ายังรอดไชเป็นเขาก็มาหอดังนี่ขาลงมาหอดีแน่น่าได้ได้ไม่ได้ขนาชุดวยจัดเป็นก็สวีเดยแกคนรับทชมพีหนุ่มหนาน ง่ายเพิ่มเก็บคนไทยอีกก็มีได้มุ่งเกาแต่นี้เก็บมุ่งซะห้าตัวนี้แต่คนโบราณตะกี้เอาหินต่อยยังได้กินเขาเนาะนานเนาะได้ป่ออันนี้เป็นผลพาทพาด้วย และโอ้เข่าเขา,ขาผ่ามัดท่นทนานะพ่นตกนิย้อมคือกันไรดังน,น,อน,น,อน้องผัวว่านอออันนี้ฝนมาตกมันนิย้อมมันดอกเอา้ามีต่รอทาทีมงาน <ว Haha. S 2> หามาดปุ๊บแล้วกอ็จี้เลย gauge. พูดไฟเทา <c oughs> มเฮ้ย <c oughs> โอ้ยห้อม <c oughs> นันกำลงัง หามะกำลังหามะตมาก่อนเออมาก่อนโอ้ตัวผู้ใหญ่ดอกตัวน้อยเนึงตัวเล็กน้อยสัมค่าไหนบ่ผู้ใดผู้ใดผู้ใดอีกหนึงผู้ใดอีกโอ้ยฟานบนนี้ยังคือเก่าโอ้โหหน้าที่เพิ่มอีกเอาจะไรเพิ่มมาเนาะโตมาก่อนมันบ่ขอย่อมเพิ่นแล้วนี่ย่อมเพิ่นแล้วโอ้จักจักรลักตัวนี้ไปยอมแล้วประมาณกิโลไปกิโลายสั่งเก้าวะสั่งเก้าน่ะอ๋ออาพักฟ้อนพักฟ้อนก่อน ไปแร่งกระนอนพักพรไปนั่งท่าบ่อนี่ยจะได้พุ่งมาท่าล่อจะน้อยเริ่งดอกจะน้อยเท่าไห่มันยู่มันมันยู่บงไหนมันอยู่นี่อยู่ในป่าดาวใหม่ทุกเก่าอะไรโอ้ยตัวนี้จะวไดไปว่าทางตัวนี้นี่โอ้ยลงไปพุ่งปุ๊บจะไปบงมันแตกทีบลงไปพุ่นปุ๊บมันดูดก็ขึ้นเห็บบางอย่างเลยมันกินน้ำไหมบ่เออโอ้มันกินลงลุ่ม คือเก่าเออมันเป็นสอบมันแบ่งเป็นซองจูตัวหนึ่งกินกี่เทิงตัวหนึ่งกินลงลุ่มาบุญได้คอยไปคอยเกี่ยวตัวนี้บห็นมันดูจักจักซิฟจักซิฟงูตัวนี้โมโต้โม่ยังยิ่งนี่จนลายตาโม่ไลยเกินไลยเศร้าบ่ายบอกไม่บอกเศร้าปไปมาเศร้าผู้หละจนลายตาไล่จนลายตาเนี่ยปลาเพกอ๋อก็เลยห้ำอาตัวตัวน้อย มันเลือกบไดายโอเลือกบไดามันเห็นคงมอกกระลั่งขึ้นไปมอกกลยขึ้นหุ่นหินมาแล้วทางเลยโอ้ต่อมาห้ยเฟื่องเลยอันเอาตัวน้อยฉันเนาะมันออกออกตัวไดก็เอาตัวนั้นเลยอย่ามันบ่อยเนาะให้กูทิปังก้อนชิ้นๆด้วยอืออ้าวอันนี้ตัวตัวมาก่อนมาก่อนนะพวกนั้นสามขนหามเปลี่ยนกันหามเปลี่ยนกันถือบอว่าหามดอกตัวน้อยโอ้ตัวน้อยโอเคอ่ะจารย์มองอาจารย์วาอาจารย์่สันอว้าโถูกใช่ อันนี้โอ้โหตูกใหญ่นึงทุกคนนะง่ายชำขาอ้ใช่นี่อันนี้คือปีหัวหน้าทีมเหาแมนแล้วก็เอามาเจอันนี้ถูกต้องอ๋อถูกแปกกวะใช้ประโยชน์ในรายการโอ้เจ้าเอานะอ้ามควรเติมได้ไหมพอเฮือกเตกเลยสุดยาดมากเติมเพื่อไงลองก็เติมโอ้เติม โอ้โหหัวละที่ยังก่อนเลยโอ้ลูกปีนี้นี่เนาะแม่นลายลูกปีนโตลึกนี่เนาะมันทับทับบอท่านสามโอ้มันเขามาหาข่อยหลอดกลองอูเลยนกกองอูโต้แม่นเอาเลยไปตั้งจังหวะน้ำบอท่านโอ้อันนี้ยข้ามือไหมเนาะแม่นมือไหมมือไหมไหมน้องบ่เคยนะเออโอ้โถถลึกแท้ันนี้ เอาจัดไปสองตัวมือนนี่โอ้โหฮโทษโทษโทษพ่อพ่อโอ้ยขากินนีลงเลยเห็นหน้าก้อนจังเผาะเหนหน้าก้อนบ่สามผู้เยี่ยมกลืนกันเลยอึบโอ้ยอึบโอ้ยจะนอนอู่เนาะจะนอนอู่โอ้ยลานมันลานมันหลานมันบ่โอ้โหลานมันบ่ลูกไปนีเลยนี่ลูกไปนีนู่นทาเนี้ ขวามจำลองถือมังเกิาเนาะมากไปเลยครับจู่มังเกิาบ่โอ้ยจักโตประมาณบ่งโอ้ยหมูฮันพี่ลึกคอยยิงแล้วหันแตกแตกออกจากกันฮะคอยจะลายตาแน่เบิ่งหะมันลายมูหน่อยนี่เฮงลายมูหน่อยฮะลูกมันเด้แม่น่ช้ำนี่แม่นึงนี่โตอยู่ประมาณจักโตอ่ะแม่นึงหาระดับหาโตโกโตได้แม่นแม่นช้ำนี้หมูปลาช้ำได้มูฮัน Tung mà mang hâm bò hên đọc mang dukai dukai, you know. Tung nha mong mặt tất quam yang mong song thi out to me. Bad mong. Oh, bên mong, mang mong mặt đọc, chẳng mọi nha. Bad mong mày, hm? Bad mong, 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 hm? โอ้สเต๊ม่งใช่ไหมอจ้าม่มงเจาิงจายตอนั้นพูนต่วจ่ายตนนมันนู้พูบเขอต่อเบ้ม้นี่สองเต็มแล้วโมนี่สองเต็มแล้วโนี่้แล้วเาองอแมนควมอนี่ความพันมอนี่พันพันมาสโตบ่เออสโตได้สโต๊ะโตแล้วก็แล้วก็มอว่าด้หมดตัวน่อยตัวน่อยตัวใหญ่ตัวนึงอเหาย บ่อมันบ่ออะไรแม่ริ่หียนอะไรอี๋อู้เนาะมือ้ามื้อมื่อแรกนี่ช่างทีนอนมื้อื่นเช้าแล้วเมื่อวมื่อแรกนี่นอนเอาแห้ง่อนมื่อื่นนี่ย่างไปเสาวเหนียวเอออ้าวอันพ้นผุดีไปประข้าวนึกพ้นไหมมามาผู้บอกข้าวดีให้เขาว่ามาหายล้วกับเมื่อ นี yeah, yeah, ่ย oh, um ังดีว oh, ่าได้บ no, no, no. so, no, no ่เนาะโอ้คุณคุณบุญยนต์ของบ่นี่โอ้โหเนาะได้ดีนี่เนาะดีเลยยอมรับว่าคั่นแม่นว่าใชง่ายแล้วก็วงไว้แม่นว่าบ่ได้บ่นี่ยุงดยุงยต้องมนํากันอีกนํากัน3ทอดโอ้งหมนํายางนํากันนี่พอแมนแต่ว่าคือสมมุติว่าตัวนี้อืกได้เพิ่นาสิแล้วเนาะแม่นบ่กได้นี่ถ้าเฮาบ่มีตัวนี้ซอยอื คือเอาตัวน้อยดิจ้าบ้านนี้มาคิดจะพกพันมอนิค่ะคิดว่าจะพกพันมอนิค่ะตัวหน่อยตัวหนึ่งนี่บ่มันหายกูว่ะโอ้อ้าซะว่ะขันโบยิงเขายันโบได้สัมโบ่ได้สัมขันโบยิงบโบกับห้องได้เรื่องกระเทือนละฮะขันโบยิงได้เลยครับทืาตัวไม่ที่กูอ่ะโบอันเคยมีอู่่อาอันนั้นก็ะห้องตัวยิงอยู่บ่เอาอยู่บ่บ่ได้บ่เอาได้มีแต่อันนี้โบยิงแมนยิงกระห้องแมนแลี้ยเราจบทล้ํ จบด้วยเนาะตัวนี้อยากเข้าบ่อยากอยู่บ่บ่อยากเพราะว่าไปบ่อหนังปลไดบ่ท่านคำซ้ำยิ่งก่อนแหละกินข้าววังนี้บังนี้แล้วก็ไปเป็นบางสามโมงเลยเนาะแม่และบ่ได้ถือแจวมาบ่หนิโอ้โหเต็มที่อลไรเนาะแต่เราไปกินผุแน้วเห็ดเราเห็ดเป็นจะได้เห็ดเป็นขาเป็นแข้งเราบ่หรือบ่เล้ยโอ้เห็ดเป็นลอดคือเก่าและย่างมันชูโบเห้งไหมชูโบเห้ง เพิมนะเติมแล้วเต้ามันลายขู่ลายคนเอ้่ทุกคนเลยก็ถือว่ามานไปสองตัวมื้อนี้นะอันนี้เอาประมาณเจ็ดโมงแรกนี่นะหนึ่งทุ่มนะพุรีเจ็ดโมงสาห้ากับเท้ากับกอไฟท่าพ้นตอนนี้ก็คือแปดโมงปปมาดูสองตั่นะเต้าก็้ขั้วเดือนนี้ได้จากตัล้เดือนนี้เดือนนี้ฮ่าโต้าน่ยเนาะ เดี๋ยวนี้นะฮะตัวแมนหาตัวเดินหาทังตัวนี้แหละตัวน้อยนี่หาตัวแล้วทึ่งอันไหนดีอ๋พี่ลูกปรมาณเนาะพูดีเจียเนาะจักโลดดีเนาะประมาณวงนี้สิบปาโลสิบปายโล บ้าตัวหนก็นนะสีไปลยนะไหนสเลยมาบุญดังนะนี่นะลอกเล้อบอล้อบ่านางเลยลอกเลยลอกนั่งกันเลอกน่งคือกันบ่มนลอกได้บ่มันกขาดตอนเย่เอมันได้กันน้อยพ่อพ่ชักได้ได้ได้อยู่ อีเด้ไปท่อๆมันอ๋อถ้าเป็นนักล่าเฮาต้องล่าให้ได้ไ่ได้มือนึงต้องมือนึงอ๋อกเอาไปทอมันก็บเท่านั้นแหละว่าเออบ่ได้มันบ่มีประสบการณ์ดอกสิไปเว้ามันหาประสบการณ์นให้ไให้กําลังใจกันด้ตัดกําลังใจนี่นี่ยมทํากด้โาอ ชีนสมจนบ่มีเนาะโอ้พูนจะแตกน่อเกิดบตกมันชิ้นนนี่คันแต่ละเทื้อนี่พันว่ามาได้คู้เทื้อไปแต่ก็เส้นหลายกว่าบ้านเฮาเลยอันนนี้ รอบุญถือนี้ใช่ใช่ใช่มช่ใน่ใชอเช่ใน่ใล่ใช่ใ่าช่ใช่าช่ใช่าช่ใร่ใช่นช่ใม่ใช่ใ่ใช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 า่ใ่ใชอใช่ใค่ใช่่ใ่ใก่่ใช่่ใช่าก่่ใช่ใชมใช่ใ ยางมากเลยมันหลายรักทุกคนสัตว์ก็เลยยังหลายเลยป้าเขากว้างนะนแบ,บ่ไแก่ชาวโนเลยดึงสา่งหรอ,อเปบบล่มมาขนม่ก็กินขนาดออมุนบดก้มแห้งยช่คามอุด

ยางตูงนี้ให้มันแห้งไว้นะเอาออนี่นี่ปึบอ้าวนี่ไฟพวกนี้นะจะบ่ให้มันหมดเลยหมดขึ้นสุดแจ้งเลยแล้วก็สิเอาหมูตัวนี้มาใส่ตรงนี้

ดีมแห้งหักนชาได้ลุกมือตีลุกลานอันนี้ดีีคนอิ่มเฮ้ะมากินน้ำกันเด็ดไว้มื่นเสาละมันหงายขันวันท่เลยกันขันบนบ่แห้งนะหนักนาพพ้อหนีได้เฮยกระส่สูตรเก่าแล้วอ่ะ จังจางเอาไส้ีนแล้วปุ๊บเอาน้ำเกลือกับน้ำเปล่ามาใส่มืฟหนึงปุ๊บแล้วก็จุ่มจุ่มในจังจ่างไปตาแห้งจังจัางไปย่างซะมาแล้วเข้าไปกินมันจังแซ่บอันนี้เนี่ยมันคือจังมะลาอยู่เลยบุแซ่บด้วยนะจุดตับบอจุดตับจุดตับมาด้ยบ้านี้หั่นจังจะ้อาพุงมันบอจะหน่อยเนี่ครับบ่ใส่ช้พุงมันฮะ นี่นเดองบานตัวสตัวดิบกได้มัฟุมันฟุมันโอเคโอเคโอเคมาโรเลตุกาวโอเทุกคนทุกคนนี่ชยจู่ด้ก่นี้นี่นี่นี้จูตับกระเพาะมัอืมคนใช้บีมันน่อยนึงนะอืมยำกดดก

ไปมาเนี่ยเอาใส่นีมอีก,กฮึบใคร <laughs> มัดก่อนจะปอนไปเดียวเอออ้าวออืเ,อเอไอ้ชาเลีนยงพี่แล้วป่ามงนี้หรปอเปีา่าอ๋มอมงกลางเลยเอาไว้แล้วโดยโดยโดย,โดย เตอกนเออคนนเพิ dı, ่เพ่ไฟเขาจิ okay, ิหไปนมึหล uh ังจากเขาขีดเขาแล้วนี่เขาใหญ่ไ้เลยน่ละอืมกเยอืมโอเคอยู่ะหมดแล้วดอกมื่นมื่นเครื่องในมันอยู่เครื่องในนี่ฟังในเครื่องในเครในเป็นซีนดูกอยู่ทึ่ง อบวงจังบาทกินมาได้นะวันน้องเราต้องมาจับท้องตอวได้เอามือจับมันดเอัตรลดได้ใช่เลยเอาเอาพีอะเาเต็มเตมบวงเลเออนีมาเดีอพี่น้องเด้อเออจวดนี่นะงอนใช่อีกใบจวดจวดจวดจนลงฮิวนี่ยคิดคักตรงนี้เฮ็ด เรื่องเคเือไปใช้โรยบุกเือนยเออาไปใช้โรยเนาะเดี๋ยวเจ้าคงคมบังปฟางนี่ยเอาไปแล้วบ่เลยงี้ป่ะเออปีง้อโอ้เออมาขาดแท้จะเห็ดโอ้อันนั้นมันได้คอมันเออเยิ้มโอ้ผู้เฮกจะคักเลยเนาะเอาใส่บ่นี่มืดมดบ่นี่เออ เออปอนไปดหนไอปอนอือส hmm. ัลาแต่ว่าตุงก็เลยออลูกตัวปีงี้โอเคแล้วเอามะกังเลยจะมันแพงเนาะโอ้ยอ้ยตอกตอกเฮ้ยตอกมาน่ะตอกวะสำลาปีสํลา อาแบบส้ำลาเลยอนึ่งหนา่นะเงหนึงหนาวงหนึ่งนได้หอึ่งเนึ่งหนึ่งหนึ่งนึ่งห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 นึ่นหนึ่หนึ่งหนึ่นึ่งนึ่งหนึ่งหนเ่ตหนึ่งนึ่งหนึ่งหนึ่งนึ่งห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 นึ่นี่งหนึ่งหน่งหนึ่นึ่งหนึ่งหน่น้นี่หน่นาะน่ป็นเม็ดเป็นเม็ดเกลือ

น hmm ี Sim, ่ทุกคนเนี่ยไม่คกินเลยม่คกินน้ำหนึ่ง้ากินมดเลยนี่่อมองขรดวอื้าวสข้าาอยู่ด้อนี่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 อืมลูกโดดลูกโดดเนาะอืมมาเอาเฮ็ดบานอืมลูโดดเนาะ รดรดอือกินกับกินในช่วงอกินอยู่บ้านกินอย่างนี้คือพีอืฮอซองฮอซอมาฮอซองการขึนจะได้กับพี่ับจะาไปมฮอซองเมียงไ่ได้กินเอียงืมมีน้ำานีน้ำตกเมียงเนี่ยเมม อาบกัรนะันกากันนี่มานิมใเขามใตัวนี้รใอุ้บเัรกระพกอกินพรเขาเย็นยังลายบลาอกินไหมกินอ่มานสกินเดี๋ยวนดกินอิกินมางหมน้สตบนะโอ้บางทีงันเลเนาะโอ้เนมีน้ำสตูได้ เด้อร้อยเด้อประจำไผ่มั่นแต่บัดนี้บุ๊มีไผ่ไปได้มืออื่นเสาในี่เก็บแห้งไว้ยางมืออื่นดิยังไม่เอาเขาห่งแล้วแโอ้ยเขาห่งแล้วดิเรานอนอยู่ทำถ้ำนี้คือคืออ่าไปจากสางนะเพราะว่ามันมันสูงสางมากอะไ้มันสูงเลยแล้วก็ฝนตกนี่ก็คือว่าตาเหาปลอดภัยเลยดีนะที่ทำมาอยู่นี้แต่น้ำนี่เขาไปอาบอยู่หุ่นบ่องหอกลัวหมู่หุ่นนะ มุงนี้ทางหนานี่มีถ้ามีมีน้ำน้ำกินนะน้ำน้มาต้มตกินนะอาทุกคนเอานำาประกอนกันมานิเขาเมื่อบ,อบเจอในผ่านอที่เอามาให้กินสองตัวแล้วมันนี้อ่างอุนสาวจะพกันไหมทุกคนวะเฮ็ดเดินแน่เขาชี้ย่างเมื่อมือทุกคนเลยบาย,บายทุกคน